ธนกรเหน็บเศรษฐา เงินดิจิทัล 10,000 บาทแค่จินตนาการ ลอยในอากาศ หลังแหล่งที่มางบไม่ชัดเจน ธนกรเหน็บเศรษฐา เงินดิจิทัล 10,000 บาทแค่จินตนาการ ลอยในอากาศ หลังแหล่งที่มางบไม่ชัดเจน เชื่อ ประชาชนจับต้องไม่ได้เมื่อวันที่ 15 เมษายน นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช. ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยพท.แสดงความคิดเห็นถึงกรณีนโยบายบัตรสวัสดิการพลัส 1,000 บาท เหมือนเป็นการหยอดน้ำข้าวต้ม เติมปลาแห้งนิดเดียวว่านี่เป็นสวัสดิการ ไม่ได้เป็นการหยอดน้ำข้าวต้มอะไร เราดูแลผู้ที่มีรายได้น้อยมาโดยตลอด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ออกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อดูแลประชาชนมาตั้งแต่ปี 2559 ฉะนั้น วันนี้พรรครทสช.ต่อยอดเป็นบัตรสวัสดิการพลัส 1,000 บาท สามารถกู้ฉุกเฉินได้ 10,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเราทำสำเร็จมาแล้ว พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงสวัสดิการนี้เป็นจำนวน 14.6 ล้านคน ในวันนี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืน เป็นการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีที่มาของแหล่งเงินที่ชัดเจน ส่วนแหล่งเงินดิจิทัล 10,000 บาท ประชาชนไม่เข้าใจ ไม่มีความชัดเจนในเรื่องนโยบาย เพราะไม่สามารถตอบที่มาของแหล่งเงินที่ชัดเจน นายธนกรกล่าวต่อว่า ที่สำคัญคือ มีความเสี่ยงและมีผลกระทบต่อวินัยการเงินการคลัง จากการลงพื้นที่ แกนนำพรรคเพื่อไทยแต่ละคนต่างก็พูดไม่ตรงกัน บ้างก็ว่าคนที่ได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท จะไม่ได้รับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนคุณเศรษฐาก็บอกว่าคนที่ได้รับเงินดิจิทัลแล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้น ประชาชนจะพ้นความยากจนโดยไม่ต้องรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นการพูดที่จินตนาการ ในวันนี้ตนเชื่อว่าเงินดิจิทัลลอยอยู่ในอากาศ ประชาชนจับต้องไม่ได้ มีระเบียบกติกาที่สับสนมาก ประชาชนไม่เข้าใจ วันนี้สิ่งที่ประชาชนเข้าใจคือที่ผ่านมาเขาได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาตลอด ตนเชื่อว่าประชาชนจะต้องตัดสินใจ และคนส่วนใหญ่ที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ ไม่ได้เป็นการหยอดข้าวต้ม แต่สำหรับเงินดิจิทัลตนคิดว่ามันเป็นยาสลบหรือไม่ ต้องดูให้ดี
ทรงงดงามเปรียบดังภาพฝัน ปวงข้านั้นยังจำภาพฝันนั้นติดตา ด้วยพระจริยวัตรที่งามสง่าเปี่ยมด้วยพระเมตตาเหมือนพระองค์ทรงมา ทรงปลูกต้นไม้ในใจเรา คอยผลิคอยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา ค่อยผลิค่อยบานช้าๆไปจนกว่าจะเต็มหัวใจ ขอพระองค์อย่าทรง ละทิ้งคนไทย เป็นร่มโพชัยให้ร่มใบด้วยพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ เสียงสรรเสริญพระบารมี คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ ใน ใจ ประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ในใจประชา คือผลของต้นไม้ที่ ทรงปลูกไว้ ในใจ ประชา